กินไปมันไม่มีมันจะบูดไปเลยแหละ หัวมันสั้นนะไม่กินหัว
กินอีกบ่มีไผ่บ่
นี่ว่ะ
มีไผ่แสดงว่ามีปีก บ่ปลานิลกับปลาโดแหละ
ไปยืนหอด
คันไผ่ขึ้นเดี๋ยวมันก็กิน โตบ่นึงกิโลอะไร ไหนดูโลนึงนั่น
ไปมัน
น้ำแห้งลงหมด อันใดดังมั้ง เออ เดี๋ยวมันก็กิน ปลาโดหลายอยู่นี่ซั่นว่า
สบายแค่ปลาหน่อยปลาไข่
นั่นนี่ไผ่มัน ปุดบ่อนอยู่ปลาโดโอ้หลายแฮง
กินปลาหน่อยกินปลาหน่อยจัดมาเลย
เอ้ยเอ้ยไปเอา ไปเอา
ปลานี่
เออเดี๋ยวมาดูก่อน จับดูดิ จับมาดู ยก
มาใส่งามอยู่
ไหนยกดูดิ ใส่งามบ่ อ๋อ
เจ๊เดี๋ยว
ไหน ไหนล่ะ
โอ้มันวิ่งแล้วป่ะเนาะ
ไหนล่ะตัวปลา
ตัวปลานี่
เออ
หมดเลยอ่ะ
ใส่งามใส่งาม
ยกเบ็ดมาให้ย่ามาย่าจะเอาออกเอง
เอาออก เดี๋ยวมันจะหลุดนะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก็หลุด
ดูแน่
ยืดปลาไปให้ย่า
ยื่นปลามาให้ย่าเออ ไม่เหมือนกัน เด้ใจเย็นไม่ดู
ลุงยะยะ มันจะไปมันจะไป
ยัง เออขึ้นมานิน ว้า มานี่มานี่เยอะตรงนี้
หลุดแล้วปูหลุดแล้ว
เออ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  เออ
เป็นไรปู รองเท้าเหรอ
ที่รองเท้าเลย
ไปแล้ว
ตกเบ็ดบ่เบิ่งเบ็ด มองไปทางอื่นเออ
ใช่มันปูเองนะต้นปูก็อย่างนี้แหละ
<laughs> ปลากินเลยบ่รู้
ด้วย ต้นหมุนมาต้นหมุนมา
เอาค่อยๆหมุน
ค่อยๆหมุนต้น
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน
เอาปูไม่ได้
ค่อยๆหมุน
ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอย่าพึ่งอย่าไปทำแบบนั้นเลยค่อยๆค่อยๆค่อยๆเร็วๆเร็วๆย่าเร็วๆ เอา ค่อยๆเร็วๆ เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเอาเอา เร็วๆ เอา ได้แล้ว โอ้ เห็นไหม
เอา
จับโซ่เลยจับโซ่เลย
ได้ดูสมใจแล้วเว้ย
โอ้เฮ้ยตัวที่สอง ตัวที่สาม ได้สามตัวแล้ว โอ้ <laughs> โอเค ลง เห็นไหม ปลา
วันนั้นไปช่างนี้นะตอนนอกมัน
โอ้
โอ้
นี่แหละช่างนี่แหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็คือมัน
ปลาสะโด มับ เออเอา ถ่าย เอาปูด้วยถ่ายเอาปูด้วย นี่เขาต้องจับแบบนี้ จะดู ตัวมันเริ่มเลย ได้ เกือบโลละ7 ขีดประมาณ7 ขีด ปลดก่อน โอ้โหยากไปปะ
เอ๊ะหัวเป็นยัง
พ่อมันอยู่หรือแม่เนาะ
เหนียว
ตั้งไว้นะ
เออ มองจับยกขึ้นสิ
อ่ะ
มองให้มันเห็น
นี่
เห็นไหมล่ะ
เห็นอยู่ ฮะ
เออ
เอาอีกแล้วดิ โอ้ปลานิล
เออถ่ายดิต้นโน่นไงถ่ายเอาดิว้า
อันนี้ไง ไป
เอาไม่ทันละ
ได้เลย มาเด่นมาเด่น
โอ้ยเบ็ดตายแล้วก็กูไปเยอะ
ไปแล้ว
ต้น มันสีกระโดดลงกล่องเลย ช่างมันวะ
หัวแดงจะครึ่งเลย
เว้ย
ขึ้นเลย
เล่นน้ำจนสมัคร
เล่นบ้ายังไงเล่นโตทรายแล้วยังให้สำลักน้ำ
โอ๊ย
ปลาดึงบ่
อ๋อไม่ใช่ มันโดน
หมุนตึงเสือกเอาไว้ไหน
ถึงแล้ว
เออพอแล้ว
ผมด้วย
เดี๋ยว
โยนไป
มันมีเหยื่อไหมล่ะเออ ใส่เลิกกันนอนๆไปได้ดอก อุ้ยอุ้ยฟองอากาศยังรู้ฟองอากาศนั้น ฟองปลานิลแน่
เดี๋ยวมันก็กิน
กินแล้ว อันนี้มันก็กินงึกงักงักงึกงักงักอยู่เอาตีหาง
แต่มันมีปลานิลอยู่นี่
ปลาอะไร
เออไผ่ขึ้นแล้วเติ้น
ใช้ขึ้นแล้วทำไมก็มันยังไม่กินเลย
เออท่านได้กินเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ม กำลังสิกินเลยเนี่ย ไผ่ขึ้น นานแล้วแล้วแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยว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 
เออ เบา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 
ไปแล้วเดี๋ยวไปน้องแล้วน่ะ
ค่อยๆใจเย็นใจเย็น
ปลาโดนแล้วนี่
เออ ใจ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะ เอาใจเย็นเดี๋ยวเอาเลยถ่ายคลิปอยู่ถ่ายเร็วถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่เร็ว เร็วถ่ายคลิปอยู่เออ
เดี๋ยวต้นไม่ต้องช่วย
เออเร็ว
ต้นไม่ต้อง
เออเออ ถ่ายคลิปเล่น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 ไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยให้ได้สัก2-3 นาที
มันจะหลุด
เออเอาเลย เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อู้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมาเอาลากมาเอาลากมาเลยลากมาเลยลากมาเลยเออ
เอามาไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 โอ้
เฮ้ยมันจะ
ได้ตัวหนึ่งเลย
เว้ย
เออปื้อ ปลาสะโด เออจับดิลองจับดิ
โดนน้ำตื้น
จับยกขึ้นยกขึ้นแล้วยกขึ้นยกขึ้นมา
ใส่นะ
อุ้มอุ้มเอาอุ้มเอาจับยกขึ้นดีๆ เอออุ้มอุ้มเอออุ้มอุ้มถืออุ้มอ่ะรู้จักไหม อ๋อไหนเดี๋ยวเอออ้างมา สะโดใหญ่สะโดใหญ่ ดูปลาสะโดเห็นไหม ได้แล้วตัวหนึ่ง จับแต่เชือกดิลองจับเชือกดิ นั่น เออจับได้ เอายกขึ้น ยกขึ้นอยู่นะห้ามเดินไปตรงนู้นนะ หลุดมือนะ เออ ยกขึ้น อุ้มเอา เออมืออุ้มนั่นแหละ เห็นไหม เอ๊ตัวใหญ่เลย สุดยอด นะเอออย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ <laughs>
ไปด้วย ถอยหลังไปด้วย ถอยหลังไปด้วย
นี่ตื้นๆ เลย
ลึกจะแตก
ตื้นๆ เลย
ลึก จม
แล้ว เอา แต่เขาจะจมน้ำหนึ่งอยู่ไอ้นี่ บอกว่าอย่าไปลึก อย่าไปลึก
เยอะ หมอเอ้ย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 มา เออ เติ้น เติ้นมาเลย
มันจะลากเบ็ดลงไปแล้วนี่
เติ้นเลย นี่ นี่ปลา มาจับ
ตกน้ำเลยนี่ เห็นไหม
จับยกขึ้น จับยกขึ้นดิ
โอ้ย
เออ เดี๋ยว เออ ยกขึ้น นี่ เออ จับมา เออ
เหยียบปลายเบ็ดทำไม
ไหน โอเค เอาไปใส่